ก็ได้หมดอะ
กูว่ากูเป็นมือ มือหนึ่งเรื่องถ่ายรูปอ่ะ เหี้ยอย่างเงี้ย
เก่งกันไปเลย
คือคอนเซปต์รายการใหม่ครับ
โปรเจกต์ใหม่อ่ะ
โปรเจกต์ใหม่ ที่อยากทำ ในปีนี้
กลัวว่านิวจะถ่ายรูปได้ป่าวะ
ถ่ายได้
แข็งมากแข็งมาก
แข็งมาก
ก็ต้องทำเสียงสองไง
ถ่ายผู้หญิง คือเน้นไปที่ผู้หญิงใช่ไหม หรือว่าผู้ชายก็ได้
ผู้หญิงก่อน
ผู้หญิงดีกว่า
ก็คือ
ผู้ชายหายาก
ทำรายการสนองนี้ตัวเองนั่นเอง นี่เขามีเราก็มาดูก่อนว่า รายการถ่ายรูปปัจจุบันนี้มันมันมีในทิศทางไหนบ้าง แล้วก็ พยายามให้มันแตกต่าง เพราะว่าไม่งั้นมันจะน่าเบื่อ ถ่ายได้ ใครก็ถ่ายรูปได้ เดี๋ยวนี้กล้องมันง่ายป่ะวะ
ทำรายการเลยว่า งั้นงั้นแหละไอ้ก๊อฟอ่ะ
ไอ้อย่าพลาดพิงคนอื่น อย่าพลาดพิงคนอื่นไม่เอา
ก็ก็บางขวาง
โดนเลยไอ้สัส
ก็บางปูก็บางปู เราไม่ชื่อ
ใครคิดใครคิด
เราไม่ชื่อรายการนะ
เปิดเมม
ชื่อรายการนะทำไมถึงเป็นทำไมถึงเป็นเปิดเมม
ไม่รู้คุณแก๊ปเขาคิดเหรอ
เฮ้ย ไม่ดีโยนเพื่อนเฉย
ไม่รู้อ่ะคุณแก๊ปเขาเป็นคนคิด แต่ว่าเขาคอยคอยไป
ไปตาม
ก็ชวนเพื่อนๆนี่แหละ คนรู้จักมาถ่ายกันก่อน เน้นไปที่ผู้หญิง
สนองนี้ตัวเองหรือเปล่าพี่ก๊วย
สนองนี้พวกมึงนั่นแหละ ไม่ใช่สนองนี้ตัวเอง อย่าอย่าพูดให้กูเหี้ยคนเดียว
ความคิดเราเลยจะถ่ายผู้หญิงอะความคิดเรา
มาคิดกูเหรอ อ่ะให้พูดอีกทีความคิดใคร
ดูดูรูปของเรา ไอจีอะดูไอจีเราไอจี นิวจีโอ
นิวจีโอใช่ครับ
นิวจีโอ นิวจีโอโน
ไอ้เหี้ยเปิดใหม่เพื่อการนี้เลย
นิวจีโอโนอาร์ติส
เปิดใหม่เพื่อการนี้เลยนิว
เอาเอาไปขายของ
จีโอ
ปกติแล้วก็พี่นิวก็ถ่ายรูปอยู่แล้วใช่ไหม
ถ่ายอยู่แล้วถ่ายอยู่แล้ว
มีพวกไอเจ็บไอจี
ได้
รูปไอจีก็มีมี port มีอะไรโชว์
อยากเล่นมุกเหมือนกันนะแต่ไม่นึกมุกไม่ออก
ไม่ไม่มุกดิเราจริงจังเลย
จริงจังไม่ต้องมุก
ถ่าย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 
มีรายการอื่น ของของตากล้องอีกคนหนึ่งไอจีอะไรวะ
แก๊ปโฟโต้บางนาป่ะอะไรภาษาอังกฤษมันไง
ฟิลฟิล์ม
นิวฟิล์มนิวฟิล์ม
อ๋อฟิลฟิล์ม
ฟิลฟิล์มไอจี
G G ฟิลฟิล์ม
นี่ป่ะ
G underscore ฟิลฟิล์ม
G underscore ฟิลฟิล์ม
ไม่
เนี่ยเราเรา
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ไอจีไง
เนี่ยเราก็ port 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 อันเนี้ยไปไป ไปไป
เจียติดอ่างสัตว์
ไปอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรไปนำเสนอว่า
อันนี้คือฟิลไหนฟิลฟิล์ม
ให้แบบดูว่า ชอบหรือเปล่าสไตล์นี้
โอเคอันนี้คือซาฟิลฟิล์ม
เฮ้ยฟิลฟิล์มฟิลฟิล์มนี่ใช้ได้อยู่นะ
mood and tone เขาดีมากฟิลฟิล์ม
อ่าเป็นเป็นโมดเป็นโมด
เอ้ยเรามาเลือกแบบกันดีกว่าเลือกนางแบบ
อืม
เลือกนางแบบได้แล้วเหรอ
ก็นี่ไงก็เลือกไว้ก่อนก็ ขึ้นไว้สักห้าคนแล้วก็เรามาเลือกกันว่าเฮ้ยเอาคนไหนคนแรกดีอะไรเงี้ย